สวัสดีค่ะเจี๊ยบหิวทั้งวี่ทั้งวันค่ะวันนี้เจี๊ยบจะชวนทุกคนนะคะ ไปทำแกงป่าเนื้อใส่ใบยี่หร่ากัน วันนี้เจี๊ยบตำพริกแกงเองด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ใส่เกลือลงไปก่อนเลยค่ะพริกแห้ง พริกแห้งเนี่ยใครชอบเผ็ดๆก็ใส่ไปเยอะๆได้เลยนะคะตำพริกแห้งให้ละเอียดสักนิดนึงค่ะ พอละเอียดแล้วนะคะ ใส่ข่าลงไปค่ะ กระเทียมไทย ตะไคร้ หอมแดง และผิวมะกรูดค่ะ เจี๊ยบใส่6อย่างแค่นี้นะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ในความละเอียดของเจี๊ยบนะคะ คือยังจะหลงเหลือความแบบพริกแกงหยาบๆสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ชอบละเอียดแบบมากๆนะคะ ส่วนใครชอบละเอียดมากๆก็ตำละเอียดกว่านี้ก็ได้ค่ะ ส่วนพริกแห้งอ่ะเจี๊ยบชอบซื้อมาทีละเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ก่อนนำไปใช้นะคะ จะเอาไปตากแดดก่อนสัก2แดดนะคะ จะได้กรอบๆแล้วเก็บบรรจุใส่ภาชนะไว้เวลาจะใช้ค่อยเอามาใช้ เวลาตำก็จะตำง่ายมากเลย ตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ดองเจี๊ยบก็จะซอยให้มันเล็กๆนิดนึงค่ะ จะมีความรู้สึกว่าหน่อไม้ชิ้นเล็กๆค่ะ เวลาแกงแล้วอ่ะอร่อยค่ะ แต่บางคนชอบใหญ่ๆก็ไม่ต้องซอยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ พอซอยหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ไปลวกค่ะ ทิ้งน้ำสักหนึ่งน้ำนะคะ จากนั้นมาล้างผักใบยี่หร่า พริกชี้ฟ้ามะเขือเปราะ แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วเตรียมไปหั่นได้เลย ใบยี่หร่าเจี๊ยบก็ชอบหั่นให้เล็กๆลงนิดนึงค่ะ และต่อไปเดี๋ยวเราไปซอยพริกชี้ฟ้าแดงกันค่ะ เจี๊ยบชอบซอยให้บางๆนิดนึงนะคะ แต่บางคนเขาก็ชอบซอยแบบหนาๆค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ ไม่มีผิดถูกเลยค่ะ ซอยพริกชี้ฟ้าแดงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นพริกไทยอ่อนกันค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทุบบุๆนิดนึงค่ะ จากนั้นไปหั่นมะเขือเปราะค่ะ มะเขือหั่นแล้วก็กลับไปแช่น้ำเหมือนเดิมนะคะ ผิวจะได้ไม่ดำค่ะ น้ำที่แช่ใครจะใส่เกลือลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ พอเราหั่นมะเขือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นเนื้อกันค่ะ เนื้อวัวใครจะใช้ส่วนไหนก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ พอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบค่อยเอาไปสับให้ละเอียดค่ะ เจี๊ยบชอบกินแกงป่ามากเลยค่ะ แกงป่าอะไรก็ได้ค่ะ จะปลาจะหมูจะไก่ จะเนื้อจะอะไรเจี๊ยบก็ชอบกินหมดเลยค่ะ เพราะว่าติดใจในรสชาติของแกงป่ามากๆ ทั้งเผ็ด ทั้งร้อน หุงข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทำพริกน้ำปลาบีบมะนาวแค่นี้ก็คือกินข้าวเยอะมากค่ะ เจี๊ยบก็จะสับเนื้อแล้วนะคะ ใครชอบละเอียดมากๆก็สับละเอียดมากๆได้ค่ะ แต่เจี๊ยบก็ชอบละเอียดปานกลางเหมือนเคยค่ะ มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่บ้างปนๆกันไปชอบแบบนี้ค่ะ สับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่พริกแกงลงไปคั่วเลยค่ะ เจี๊ยบไม่ใส่น้ำมันนะคะ ไม่ชอบใส่น้ำมันค่ะ คั่วพริกแกงให้หอมแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่เนื้อเลย ใส่เนื้อไปผัดกับพริกแกงค่ะ ผัดเนื้อให้เริ่มสุกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำยังไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เติมแค่ท่วมเนื้อนิดๆก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่พอค่อยเติมใหม่ค่ะ ตอนนี้แกงป่าเนื้อของเรากลิ่นหอมๆนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ เจี๊ยบปรุง2อย่างแบบนี้นะคะ รสชาติแบบบ้านๆเลยนะคะ แค่2อย่างนี้เอาอยู่แล้วค่ะ จากนั้นใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ พริกไทยอ่อน มะเขือค่ะ มะเขือนี่เจี๊ยบก็ไม่ชอบแกงจนเละนะคะ ให้เหลือความกรอบๆอยู่ อร่อยมากเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดง แกงไปก็หิวข้าวไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ จากนั้นใส่กระชายซอยลงไปเลย ยิ่งหอมเข้าไปใหญ่เลยค่ะ สุกทุกอย่างแล้วใส่ใบยี่หร่าลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเตรียมยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ เตรียมตักใส่ชามเลยค่ะ ตอนนี้เจี๊ยบหิวข้าวมากๆเลย ยิ่งเป็นเมนูแกงป่าของโปรดด้วยนะคะ กินข้าวเยอะแน่นอนเลยค่ะ แกงเสร็จแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบต้องขอตัวไปกินก่อนนะ เย็นนี้ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะกินอะไรนะคะ ให้แกงเนื้อของเราเป็นแรงบันดาลใจในมื้อเย็นนี้ค่ะ ขอให้มีความสุขกับทุกจาน กับอาหารทุกมื้อนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ